กลับมาที่ The SIMS Freeplay สาม เกม ง่ายๆ สนุกสนุกที่รักมากที่ชอบมากๆ อ้าว เอ๊ะ อะไร ท่านก็เปิดเน็ตนะ อะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะพังแล้ว แป๊บหนึ่ง เคลียร์อินเทอร์เน็ตกัน ทำไมวะ Wi-Fi Wi-Fi ปิดอยู่ โอเค ติดละ กลับไปที่ The Sims ใหม่ ให้มัน connecting to server อยู่ รอนิส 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 รอ ได้แล้ว นี่คือบ้านของเรา คือทุกคนตอนนี้ตัวเหม็นเน่า นี่ดู ดูได้ มันไม่เขียวเลย นี่เดี๋ยวให้ชมบ้านก่อน ว้ายไอ้นั่นฉี่แตก เออเกรงของเราฉี่แตก นี่ก็ฉี่แตก นี่ก็ฉี่แตก ทุกคนฉี่แตกหมดเลย อุ้ยได้ตังค์แปดร้อยสิบเอ็ดบาท เย้ แปดร้อยสิบเอ็ดบาท ก็จะให้ดูสภาพระหว่างเราเข้ามาในบ้าน อันนี้มันเล่นใน iPhone มันก็เลยทำอะไรไม่ค่อยจะได้ ก็เรามีหมาด้วยนะ แต่นี่หมาน้อย นี่นี่หมานะ ไม่ใช่ก้อนอึ มันเป็นอะไรอ่ะ นี่ไงมันยืนแล้วเห็นเปล่า เนี่ยมันเป็นหมานะ มันเป็นพันธุ์เกรฮาวด์ แล้วก็มีแมวอีก ไม่แน่ใจอ้าวนี่ไงน้องเหมียว แมวดำ <coughs> ก่อนอื่นก็นี่จะเป็นห้องทานข้าวหรือห้องรับแขกเรา เห็นเปล่าเนี่ย ก็จะมีโต๊ะทานข้าว โอ้ยา มีทีวี มีตู้หนังสือ ตู้เย็น มีเตาแก๊ส มีอ่างล้างจาน แล้วก็มีโต๊ะหมากรุก นี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีอ่าง อ่างอาบน้ำ ชักโครก ไอที่ห้องอาบน้ำเป็นผ้าม่านอะแล้วก็มีอ่างล้างมือ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องพักผ่อนค่ะ ห้องระบายอารมณ์ ก็จะมี สเตอริโอ มีสเตอริโอ เครื่องทำกาแฟ มีโซฟาให้นอนหลับ ให้ daydream ให้ฝันกลางวันได้ แล้วก็มีทีวี ส่วนนี้จะเป็นห้องนอน ได้ตังค์อีกแล้วโว้ย นี่จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนเราก็จะมีตู้เสื้อผ้า เอ่อโคมไฟ มีโทรศัพท์ ทีวี มีสเตอริโอเหมือนกัน มีไอ้นี่เตียงนอน นี่ขอเสนอ หกพัน บาท แพงมาก แล้วก็จะอันนี้จะเป็นห้องนอนแขกค่ะ เผื่อเวลาแบบมีแขกมา มีอะไรมา ตอนนี้ก็เป็นห้องห้องคอมได้ละมั้ง ก็มีชามอาหารน้องหมาด้วย น้องหมาน้องแมว ต้องมาเติมให้น้องแมว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะมาเล่นให้ดู พูดพร่ำไม่นาน ก็เวลาเราเล่นเนี่ย เราก็จะเล่นกันทีละตัว เราก็ต้องดูที่เราเล่นนะ เราก็ต้องดูก่อนว่าเรามีซิมกี่ตัวอยู่ในบ้าน เรามีเอ้ยบ้า เรามีซิมทั้งหมดห้าตัว เออ เราเรียกวานิลาโรสมาได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยไปรักษาวานิลาโรสที่หลัง เรามีอเล็กซ์มอลอย แมรี่พอซ่ามอลอย มีแมรี่มอลอย แล้วก็ แอนเดรมอนรอย เอ่อ นามสกุลนี้เราไม่รู้ว่าไปเบียดเบียนใครหรือเปล่านะ ว่าใครนามสกุลมอลอย แต่เราก็ไม่รู้จริงๆ เราก็ไม่รู้นะ เราขอโทษด้วย คุ้นๆเหมือนไทยแลนด์ก็ทาเลนป่ะ ใช่ไหมโอ้ยขอโทษพี่ไมล่ามากนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆ ที่ต้องเอานามสกุลมาใช้ เพราะนามสกุลพี่อะ เพราะนามสกุลตัวอื่นที่หนูเลือกมา มันเข้าไม่ได้อะ ไม่รู้เป็นอะไร คันหู ก็ เราก็มีซิมอยู่สี่ตัวทั้งหมดในบ้าน เราก็จะให้มันอ่านหนังสือ เอนเชียอะไรพีเดียหรือเปล่า สักอันตรงนี้สองคน แล้วหรือไม่ก็ให้มันมาดูทีวีไปก็ได้ watch a movie join ง่ายๆคือ ดูไอ้นี่หมดเลยไหมดูทีวี อีกคนนึงอะ ใครเหลือเหลือใครเหลือผู้ชาย อ้าวแล้วแมรี่อะ อ๋อ ถ้าเธอจะอินเตอร์พีเดียอยู่นี่เราก็ขออภัย เคเรามาอาบน้ำกัน เราจะ quick dip เธอห้านาที จะ quick dip เธอห้านาที เนื่องจากเธอสกปรกมาหลายวันแล้ว ฉันไม่ได้เล่นมันดูเธอแก้ผ้านะ นี่ลงไปในน้ำ เอาให้เห็นแค่นี้ก่อน เอามันลงไปในน้ำ เพราะเดี๋ยวต้องรอนาน มาดูในส่วนของ อาบน้ำแบบเป็นห้องดีกว่า Quick listen ก็จะเดินเข้ามาชวบ เปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำทั้งยกทรง บาละบาละบาละ เข้าไป อาบน้ำ รอสักหนึ่งนาทีนะ ไปดูตัวอื่นก่อนว่าเขาทำรายการ ไอสองตัวนี้ดูหนังอยู่ อีนี่ทำอะไร อีแมรี่โพซ่าแกไปอยู่ไหน อินเดพีเดีย โอ้โห ไม่เหม็นหรอ ฉันทำให้มันเหม็นเอง อีกสามสิบกว่าวิอะรอหน่อยนะ นี่เป็นวิดีโอที่นานที่สุดเท่าที่ฉันเคยถ่ายมา เดี๋ยวเราจะไปบ้านยายกันแล้วค่ะ พรุ่งนี้ออกเดินทางแต่เช้า อัดวิดีโอให้ทุกคนดูก่อนละกัน ไม่น่าเกินหนึ่งชั่วโมง เพราะไม่ได้ตัดต่อเลย ตัดต่อไม่เป็น แล้ว มันฉี่ไปยัง โอ้ ล้างมือหน่อย ไม่เดินเอ่ยเฉยงั้น เธอเรียนวิไลการอาชีพนะคะ แต่งตัวให้มันเหมือนไปงั้นแหละ วิไลการอาชีพบ้านแพ้ว เรามีหนึ่ง แอล พี เอง หนึ่ง แอล พี ช่างน้อยนิด สะกิดใจ อ่ะล้างมืออีกทีนึง แต่ซิมนี้มันจะมีมาทำบูฮูกันด้วยนะคะ มีลูกอ่ะ นั่นแหละ วิธีการอย่างนั้นเลย <laughs> วิธีการมีลูก วูฮูแมรี่ โอเค แค่นี้พอ เรามา talk about กันดีกว่า เป็น quick chat คุยโทรศัพท์ นี่ก็เป็นห้องนอนแขกไม่ได้มีอะไรมากพิเศษมากมาย ก็แค่ทีวีมันออกจะเล็กอะเนาะ เดี๋ยวดูห้องนอนเรา มันไม่เหมาะป่ะ ไอ้ที่คลาส no เราเล่นให้ดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะพาไป อุ๊ย เราถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะพาไปสวนสาธารณะกัน ขี้เกียจเลยละ พาไปดูสวนสาธารณะ เก็บตังค์ก่อน แป๊บนึง นี่ มีร้าน pet shop ด้วย นี่ เดี๋ยวให้ดูร้าน pet shop ก่อน นี่มี greyhound แล้วเราก็มีแมวหนึ่งตัว อะไรอะ อะไร shorthair ไม่รู้ นี่มัน greyhound มี German Shepherd Labrador ไว้พันธุ์นี้บ้านเราเลี้ยง Golden Retriever Dalmatian Husky แล้วก็ Robo Dog แพงมาก แล้วก็จะมาดู เออ ขอเก็บต่อกัน เดี๋ยวเรือค่อยรับทีหลัง ที่เหลือยังไม่ได้สร้างอะไรเลย เพราะ โอ๊ย โอ๊ย มีห้องแลบด้วย มีสร้างห้องแลบด้วยอ่ะ ถูกมากเลยอ่ะ สองพันห้าร้อยอ่ะ แต่คนไม่ถึง ต้องได้ห้าพันก่อนเด้อ อ้าว เป็นไรเนี่ย มาดูพักกันดีกว่า ที่สวนสาธารณะ เรา โอ้โห มันซูมได้ขนาดนี้เลย ต่อก่อน เออ เออ แล้วก็จะมีให้ย่างบาร์บีคิว อ่า มีย่างบาร์บีคิว มี make a speech ผู้สุนทรพจน์ มีตรงนี้จะมีให้อาหารเป็ดด้วยนะ ถ้าถ้าสมมติว่าเราแบบเอาตัวซิมมาสมมติ ตัวซิมเรายืนอยู่ตรงนี้ ตัวซิมเรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดปุ๊บไป แล้วมันก็จะมีขึ้นว่าเพไทชิ เหมือนเล่นไทเก๊กอะ มีให้นอนนะ เก้าอี้ให้นอน แล้วก็มีเลี้ยงเป็ดใช่ป่ะ มีเล่นไทเก๊ก เออ เอาใหม่ มีเลี้ยงเป็ด เล่นไทเก๊ก มีเก้าอี้ให้นอน มี เออ มี เลี้ยงเป็ด เล่นไทชิ มีเก้าอี้ให้นอน ย่างบาร์บีคิว สี่อย่างเลยนะ อย่างที่ห้า ภูมิใจนำเสนอ ก็คือ นี่หมากรุก อ่า เป็น coffee table อย่างที่ห้าแล้วนะ อย่างที่หก อ๋อ มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำ ทำไมเล่นมือเดียววะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่มันจะเข้าน้ำกับที่บ้านหน่อย ที่บ้านมันก็ สิบห้าวิ แต่นี่มัน สามสิบวิก็หมดแล้วนะคะ สำหรับสวนสาธารณะของเราแล้วก็ขอจบ เอ่อ วิธี ขอจบการเล่น The Sims ในแบบของเราเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนแม แมรี่กับแมรี่โพซ่า แอนเดร อเล็กซ์ อลิลาโรส ไม่ต้องไปห่วงมัน อ๋อ ใช่ ลืมไป จะพาทัวร์ค่ะ เวลาพาทัวร์เราก็จะ ไปดูบ้านแต่ละคน นี่มันจะมีบ้านที่เรามารวมกันสี่คนไปดูบ้านวานิลาโรสก่อน นี่บ้านใครไม่รู้แล้วลืม นี่วานิลาโรสชีจะเป็น บ้านหลังเล็กๆที่ชีจะ เขาเรียกว่าอะไร ชีจะแบบ อยู่ง่ายๆสบายๆ ก็จะดูตั้งแต่ทางเข้าบ้านเดินตึ๊ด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 มาตรงนี้ หักมุมพรึบมีต้นไม้เยอะแยะ นี่มีบ้านเธอ เข้ามาก็จะเจอเตียงนอน มีที่อยู่ที่หนึ่งให้รับแขก มีตู้เย็น มีโต๊ะ มีโน่นนี่ แค่นี้แหละ นี่เป็นบ้านแมรี่โพซ่าที่เราให้เธอฉี่ไว้ เพราะเธอจะได้ไม่ฉี่รถ บ้านแมรี่โพซ่า เอ้ย นั่นบ้านวานิรา อันนี้ เออมันจะแบบ ถ้า บ้านใครเนี่ยนะ มันจะมีขึ้นให้ ถ้าสมมติว่าแบบ เออ คุณชื่อพลอย พลอยวัสัน เอมมาวัสัน อ่ะ ชื่อเอมมาวัสัน เอมมาวัสันมาอยู่บ้านแมรี่โพซ่า เป็นเพื่อนกัน เป็นคนรู้จัก คุยไปคุย คุยกันไปคุยกัน คุยกันไปคุยกันมา ก็รักกันเป็นเพื่อนสนิทกันเป็น best friend กัน แล้วถ้าแบบมันคุยกันไปรักกันไป ไม่ได้รักแบบนั้นนะ ไม่ได้รักแบบเลสเบี้ยน เป็นรักแบบ รักแบบเพื่อน เป็นพี่น้องกันสนิทกัน มันก็จะมาอยู่บ้านเดียวกัน แล้วบ้านมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ก็คือ เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบ view house อันนั้น add new sim นี่มี Mary Posa Monroy Mary Monroy Vanilla Rose Andre Monroy Alex Monroy เหลือแต่ Vanilla Rose ที่ยังเข้ากับ Mary ไม่ได้ เข้ากับ Mary ไม่ได้ เนื่องจาก Vanilla Rose เคยมาแย่ง Andre ไปจาก Mary นะคะ บ๊ายบาย